พวกคุณบางคนคงจะรู้แล้วว่าความฝันของตัวเองได้เริ่มเปลี่ยนไปสักพักหนึ่งแล้ว คือพวกมันดูเหมือนจะคมชัดลึกมากขึ้น สิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในตอนนี้ ลำดับถัดมาก็คือความฝันของพวกคุณเอง อันที่จริงแล้ว ฉันไม่จำเป็นจะต้องบอกพวกคุณด้วยซ้ำไป เพราะว่าพวกคุณก็คงจะรู้แล้วว่าความฝันของตัวเองได้เริ่มเปลี่ยนไปสักพักหนึ่งแล้ว คือพวกมันจะคมชัดลึกมากขึ้น จนบางครั้งก็น่ากลัว เพราะว่ามันจะรู้สึกเหมือนจริงมากๆ ซึ่งมันก็จะเป็นเช่นนี้ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนั่นแหละ พวกคุณบางคนจะเข้าใจผิดไปว่าตัวเองจะฝันก็เฉพาะเวลาที่นอนหลับเท่านั้น และเวลาตื่นขึ้นมาก็จะเลิกฝัน แต่มันไม่ใช่แบบนั้นเลย เพราะว่าพวกคุณกำลังฝันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งแม้แต่ตอนนี้พวกคุณก็กำลังฝันกันอยู่ นั่นคือ ถึงแม้ว่าพวกคุณจะกำลังอยู่ตรงนี้อยู่ก็ตาม แต่ว่าความฝันของพวกคุณก็กำลังดำเนินต่อไปอยู่ในระนาบอื่นๆ คือมันไม่ได้มีแค่ฝันเดียว แต่มันเป็นฝันแบบซ้อนๆกันอยู่เป็นชั้นๆ แต่ว่าปกติแล้วพวกคุณจะบล็อกการรับรู้ของตัวเองไว้จากโลกแห่งความฝันเหล่านี้ จนกว่าพวกคุณจะหลับไป พวกคุณก็จะเลิกบล็อกมัน แต่ในตอนที่พวกคุณหลับไป พวกคุณก็จะลงไปจอดบนชั้นของความฝันเพียงชั้นเดียวเท่านั้น แม้ว่ามันจะมีชั้นของความฝันที่กำลังเกิดขึ้นพร้อมกันอยู่มากมายก็ตาม สรุปว่า ตอนนี้ความฝันของพวกคุณก็กำลังเปลี่ยนแปลงไปอยู่ แต่อันที่จริงแล้วสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจริงๆก็คือ ตัวพวกคุณเองที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอยู่ เพราะว่าในเวลาที่พวกคุณหลับไปนั้น พวกคุณก็จะเข้าไปสู่ชั้นของความฝันจำนวนมากมายก่ายกองพร้อมๆกัน ซึ่งมันก็อาจจะทำให้พวกคุณสับสนและงุนงงอยู่บ้าง เพราะว่าจิตใจของพวกคุณไม่ได้ถูกออกแบบมาให้สามารถรับมือกับการคิดแบบหลากมิติแบบนี้ได้ หรือถ้าจะพูดให้ถูกต้องมากกว่านี้ก็คือ จิตใจของพวกคุณไม่ได้ถูกออกแบบมาให้แปลความหมายของสิ่งที่เป็นหลากมิติแบบนี้ได้ อย่างไรก็ตาม ในตอนนี้พวกคุณก็กำลังฝันแบบหลายๆชั้นพร้อมๆกันอยู่ และข่าวดีสำหรับเรื่องนี้ก็คือ ความฝันเหล่านี้จะช่วยให้พวกคุณสามารถมีประสบการณ์กับมิติอื่นๆได้ และจะช่วยให้พวกคุณสามารถสร้างศักยภาพแห่งความเป็นไปได้ขึ้นมา ในมิติอื่นๆจำนวนมากมายได้พร้อมๆกันด้วย แต่ปัญหาก็คือ พวกคุณจะรู้สึกสับสนและงุนงงกับความฝันของตัวเองอยู่สักระยะหนึ่ง และในตอนเช้าที่พวกคุณตื่นขึ้นมา พวกคุณก็อาจจะไม่อยากที่จะจดจำมันได้เลยด้วยซ้ำไป และพวกคุณก็อาจจะรู้สึกว่า ในเวลาตื่นนั้น พวกคุณรู้สึกสงบสุขและได้พักผ่อนมากกว่าในเวลาหลับซะอีก และนอกจากนี้พวกคุณยังกำลังจะได้ประสบกับสภาวะหลากมิติในชีวิตประจำวันของตัวเองอีกด้วย พวกคุณกำลังจะสามารถเข้าไปในชั้นของมิติต่างๆเหล่านี้ได้ แม้ตั้งอยู่กับสติสัมปชัญญะในยามตื่นของตัวเองด้วยซ้ำไป ซึ่งในตอนนี้พวกคุณบางคนก็สามารถที่จะเข้าไปสัมผัสรู้โลกใหม่ได้แล้วด้วย และพวกคุณก็ยังสามารถที่จะนำเอาความตระหนักรู้อันนั้นกลับมาสู่กาลเวลาในปัจจุบันขณะนี้ได้อีกด้วยนะ เพราะว่าอะไรก็ตามที่พวกคุณได้ไปเรียนรู้มาในโลกใหม่นั้น ก็จะสามารถนำมาใช้ประโยชน์กับโลกเก่าใบนี้ได้ด้วย ตอนนี้ในฝันชั้นใดชั้นหนึ่งของพวกคุณกำลังเคลียร์ปัญหาด้านอารมณ์ของตัวเอง ที่อยู่ร่วมกับพวกคุณมานานเกือบจะทั้งชีวิตของพวกคุณแล้ว และในตอนนี้อีกชั้นหนึ่งของฝันเหล่านี้ พวกคุณก็กำลังมองดูศักยภาพแห่งความเป็นไปได้ของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของตัวเองอยู่ เพื่อที่จะได้รู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง และพวกคุณจะสามารถสร้างสรรค์อะไรดีๆขึ้นมาให้กับวันพรุ่งนี้ของตัวเอง และให้กับปีข้างหน้าของตัวเองได้บ้าง ในขณะนี้ในชั้นใดชั้นหนึ่งของความฝันของพวกคุณ พวกคุณกำลังกลับไปเผชิญกับเหตุการณ์ในอดีตชาติอยู่ ซึ่งเป็นจุดที่มีปัญหา ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขเกิดขึ้น ซึ่งส่งผลให้เกิดการติดขัดด้านพลังงานของพวกคุณ และพวกคุณกำลังพยายามที่จะหาทางแก้ไขมันอยู่ ดังนั้นหากในยามตื่น พวกคุณสามารถที่จะตระหนักรู้ถึงความฝันชั้นต่างๆของตัวเองได้แล้วก็ ชีวิตของพวกคุณก็จะสมบูรณ์แบบขึ้นอีกเยอะเลยทีเดียว เพราะว่าพวกคุณจะประจักษ์แจ้งว่า ตัวตนภาคที่เป็นมนุษย์โลกของตัวเองนี้ เป็นเพียงส่วนย่อยส่วนหนึ่งของตัวตนรวมทั้งหมดของตัวพวกคุณเองเท่านั้น แล้วพวกคุณก็จะค้นพบวิธีการแก้ปัญหาแบบใหม่ และค้นพบวิธีการขับเคลื่อนพลังงานแบบใหม่ ที่ใหม่เอี่ยมอย่างสิ้นเชิงอีกด้วย ความฝันของพวกคุณ ไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่พวกคุณจินตนาการขึ้นมาเอง แต่ก็ไม่ได้เป็นแค่อุปทานของพวกคุณเองด้วย แต่ว่าความฝันของพวกคุณนั้นมันสำคัญมากพอๆกับปัจจุบันขณะนี้เลยทีเดียว เพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของปัจจุบันขณะนี้ด้วย ความฝัน ไม่ใช่เกิดจากจิตใจที่สัดส่ายไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เอง หรือเกิดจากความคิดฟุ้งซ่าน เพราะความฝันของพวกคุณนั้น คือข้อความที่ถูกส่งมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน และจากภาคอื่นๆของตัวตนของคุณเอง ที่อยู่ในมิติอื่นๆ หรือในโลกแห่งความเป็นจริงอื่นๆ ดังนั้นเวลาพวกคุณเพิกเฉยต่อความฝันของตัวเองแล้ว พวกคุณก็จะ นอนไม่ค่อยหลับสนิท เพราะว่าความฝันจะพยายามพูดกับพวกคุณต่อไป ดังนั้นให้หากระดาษและปากกามาไว้ข้างๆเตียง แล้วก็จงยินยอมให้ตัวเองจดจ่อความฝันให้ได้ แล้วก็จดมันเอาไว้ซะ ซึ่งถ้าพวกคุณเริ่มจดบันทึกความฝันของตัวเองไว้แล้ว พวกคุณก็จะรู้ว่ามันคือส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของตัวพวกคุณเองเลยทีเดียว แล้วพวกคุณก็จะเริ่มเข้าใจสัญลักษณ์และความหมายในความฝันของตัวเอง และที่พูดมาทั้งหมดนี้ ฉันกำลังพูดถึงความฝันของพวกคุณหลายๆคน ที่กำลังเข้าสู่กระบวนการผสานรวมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองอยู่นะ ฉันไม่ได้หมายความถึงความฝันของบุคคลทั่วๆไป เพราะว่าความฝันของบุคคลทั่วๆไปนั้นจะแตกต่างจากความฝันของพวกคุณมาก เพราะว่าความฝันของพวกคุณจะมาเป็นภาษาที่เข้าใจได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าไปใช้หนังสือทำนายฝันที่คนอื่นๆเขาใช้กันเลย แต่หากพวกคุณมีตำราแบบนี้อยู่ หรือว่าเคยศึกษามาบ้างแล้วก็ให้ทิ้งมันไปซะ เพราะว่าตอนนี้สัญลักษณ์และความหมายในความฝันของพวกคุณนั้น มันได้เปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้ภาษาในความฝันของพวกคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ และความฝันของพวกคุณก็กำลังค่อยๆแม่นยำมากขึ้นเรื่อยๆแล้วด้วย ดังนั้นเรื่องราวในความฝันของพวกคุณจำนวนมากมาย จึงกำลังเกิดขึ้นจริงๆอยู่ในมิติอื่นๆ หรือในโลกแห่งความเป็นจริงอื่นๆ หรือในโลกคู่ขนานอื่นๆ นอกจากนี้ความฝันของพวกคุณยังเกี่ยวข้องกับคำสอนที่พวกคุณกำลังสอนกันอยู่ในโลกใหม่อีกด้วย ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ